วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านรีโนเวทอีกแล้วจำหลังนี้ได้ไหมที่ผมเพิ่งรีวิวไปแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านอีกหลังมุมเป็นหลังใหญ่กว่าหลังมุมด้วยและที่สำคัญอยู่ต้นโครงการหลังนี้เนี่ยเนื้อที่สามสิบแปดตารางวาถือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่หลังใหญ่มาก ดูโรงจอดรถซะก่อนจอดรถเนี่ยได้ถึงสามคันสองคันแบบชิวๆเลยนะปั๊มน้ำแท้งน้ำ พร้อมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูด้านในกันก่อนเลยเดี๋ยวขอไขกุญแจสักครู่หนึ่งนะครับใช่ไหมไม่ใช่พวงนี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่า เชิญเลยครับผมโซนแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูคือโซนห้องรับแขกเปิดไฟตึ้ง โซนต่อไป ห้องรับแขกโซนที่สอง บอกเลยว่าโซนเนี้ยสามารถดูวิวหน้าบ้านได้ด้วยนะใครมาใครไปแล้วจะได้ชะโงกหน้ามองก่อนเลยทักทายก่อนเลยอ่าห้องน้ำชั้นหนึ่ง สวยกิ๊กเหมือนใหม่ใหม่จริงไม่เคยเข้าอยู่ โซนต่อไปห้องครัว โล่งโปร่งสบายที่สำคัญเคาน์เตอร์ครัวพร้อมตกแต่งไฟครบ โอ้โหที่สำคัญจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะทะลุด้านข้างได้ด้วยนะครับนอนๆดู บอกเลยว่าครบจบหลังนี้ครอบครัวใหญ่แบบสบายๆเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูชั้นสองกันก่อนเลย ชั้นสองปูกระเบื้อง เอส พี ซี สวยมากๆหาปุ่มเปิดไฟสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพามาดูห้องเลยห้องแรกใหญ่เล่นไฟเหมือนกันห้องน้ำสวยไหมกิ๊ก ห้องต่อไปที่ผมจะพามาดูบอกเลยว่าห้องนี้มีห้องน้ำในตัวที่สำคัญมีระเบียงด้วยนะครับไฟก็สวย ระเบียงก็สวย โอ้โหดูการตกแต่งอ่าเห็นแวบๆไหมเดี๋ยวผมพามาดูอีกห้อง และจะพาไปดูระเบียง อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะดูชมห้องนี้ จุดเด่นหลังนี้เลยระเบียงใหญ่มากสามารถกั้นห้องได้อีกห้องหนึ่งเลยนะครับผม ดูวิวเพื่อนบ้านได้แบบสบายๆที่สำคัญเลยเดินทะลุอีกห้องหนึ่งก็ได้ โอ้โห พร้อมอยู่ครบเลยนี่ดูโซน living room ซะก่อนอ่าโซนห้องนั่งเล่นก่อนเข้าห้องนอนต่อไปผมจะพาทุกคนขึ้นไป ดูระเบียงด้านหลังบ้านกันเลย มองวิวได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจหลังนี้ก็สอบถามได้หมู่บ้านสิรินเฮาส์ดอนเมืองแล้วเจอกัน